ในขณะที่เพชรแสนแสบชนะ 50 แล้วก็แพ้ 30 ครับ
ศักดิ์เล็กก็ ในทีมงานของ เบนเกตทรงฤทธิ์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกตทรงฤทธิ์ เป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้ เบนเกตทรงฤทธิ์ก็นำทีมมาเองครับ นักมวยในค่ายชกนี่ไม่ว่าจะที่ไหนฮะ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนี่เบนต้องไปดูทุกคนครับ
นั่นนะครับผม สำหรับทางด้านของเพชรแสนแสบนี่อายุนี่ 22 ปีนะครับจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนสูง 167 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยซ้ายนะฮะแข่งในเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นี่ก็เคยชนะคะแนนทางด้านของศักดิ์เล็กมาแล้วด้วยนะครับวันนี้ต้องดูนะครับว่าศักดิ์เล็กจะเอาคืนได้หรือเปล่า
โอ้ครับ ครับ
นะครับ สำหรับการให้คะแนนในคู่ของ แอโร่กับขุนพลเอิร์ธนะครับ ก็ปรากฏว่าขุนพลเอิร์ธนั้นเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับโดยกรรมการกฤษดาพลเตอร์นเรนสุขสวัยและก็สุภาพบุรอดให้ขุนพลเอิร์ธชนะนะครับ 49-47 ทั้ง 3 ท่านครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ถอดมงคลแดงก็ เบนเกตทรงฤทธิ์ครับน้ำเงินนี่มีแน่มีแน่สิเสยครับ ขึ้นมาถอดมงคลครับ ยกที่หนึ่งเริ่ม แดงศักดิ์เล็กครับจากพัทลุง เพชรแสนแสบนี่จากอุบลครับ ใต้กับอีสาน
อ้าวมา กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอนุกูลตามสีดำครับ หรือว่าอามี่สศิประภายิมคนนี้ อดีตนักมวยเก่า จับตาดูให้ดีครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเคยปะทะกันมาแล้ว ศักดิ์เล็กนี่หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินครับว่าวันนี้นี่ขอเอาคืนว่างั้นเถอะ
<laughs> จะล้างตาให้ได้ครับวันนี้จะ แขนจะเหือดไหม
เอาเซ
แม่หรือจะช้ำเป็นรอบที่สองโอ้ยครับ
นะ
ศักดิ์เล็กนี่จากเกียรติเพชรนะครับ
เพชรแสนแสบนี่จากเพชรยินดี
ครับ124 ปอนด์ ขวาด้วยกันครับ ศักดิ์เพชรก็ซ้อม ปล้ำ ลงนวมกับทรงชัยน้อยแหละครับ
ครับ อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับมวยคู่นี้มีสิทธิ์ไม่ครบยกเลยนะจับตาดูให้ดี
นี่ครับยืนกันใกล้ๆครับ สู้กันกลางเวที ต่อยขวาแล้วก็เตะตัดล่างครับ
อย่างแรงเลยครับเพชรแสนแสบเมื่อสักครู่นี้ จะแสบขนาดไหนจะแสบถึงสวงหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวได้รู้กัน
เนี่ยมีแน่มีแน่โบครับโยกครับมีแน่ครับเนี่ยฮะเสื้อขาวที่มุมน้ำเงิน
เรามาลุ้นที่ขอบเวทีเลย
ฮะ <laughs> วันนี้แฟนมวยมากัน หลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ร่วมกันแล้วว่าส่งน้ำใจครับไปที่ชายแดนนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
พี่แบนเดี๋ยวเราต้องเรียนอีก ครั้งสองครั้งครับพี่แบน
ได้เลยครับผมอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวงวดหน้าละกันนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ดูมวยกันก่อนครับยกแรกนี้ก็ใส่กันเจ็บๆแล้วครับ
ชมมวยมันๆกันก่อน
ศักดิ์เล็กกับเพชรแสนแสบ
นี่เข้าในก็ตีกัน ปะปลายครับ วันนี้นี่ หลายอย่างนี่ใกล้เคียงกันมาก เน้นล่างครับ นี่ครับเจาะยางไป2ทีครับเพชรแสนแสบ ย้ำเจาะยางไปครับเตะพับนอก ซ้ายดีดโต้ครับศักดิ์เล็ก แม่ศักดิ์เล็กนี่ สองกาดนะครับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
นะ ไม่ให้คู่ต่อสู้จับทางได้ถูกนะครับ หมดยกที่หนึ่ง ภาพชัดคมแม่เรียกว่าสะใจจริงๆครับ ยกที่สองตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
แดงศักดิ์เล็ก น้ำเงิน เพชรแสนแสบ เพชรแสนแสบวันนี้นี่มาแผนแบบเจาะยางนะดูการเตะพับนอกเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเบียด ศักดิ์เล็กอยู่กับเบนเกตทรงฤทธิ์นะครับ
นี่ ครับโอ้โหดูครับ
เนี่ยย้ำเข้าไปครับ
โดนเจาะยางหนักๆแบบนี้อ้าวยังไงครับศักดิ์เล็กยังไหวอยู่ เสริมใยเหล็กมาครับวันนี้เคยแพ้มาก่อนก็จริงครับวันนี้ตั้งใจมาเอาคืน
ครับเก็บอาการครับแล้วก็โจมตีที่วงใน ศักดิ์เล็กนี่เป็นมวยเข่านะครับเข่าแข็งแรง เบียดนะครับเจาะยางซ้ำที่เดิมนะครับ แล้วก็มีหมัดสลับ ยิงใกล้ๆเลยครับคู่นี้ นี่ครับเจาะยางมาเจาะยางคืน
โอ้โห วัดกันเลยใครแน่กว่ากันท้าทายแบบนี้อ้าวมา โอ้โห นี่ครับ ทีต่อทีดอกต่อดอกครับท่านผู้ชมครับคะแนนออกทุกยกนะครับออกทุกยก ดังนั้นแล้วดูแล้วนี่ให้คะแนนกันไปด้วย
ไม่จะเข้ามาคว้าครับยังตีไม่ได้โอ้ บวกด้วยศอกครับเพชรแสนแสบหมัด 1-2 เอา ศักดิ์เล็กโดนแล้วครับ โดนแล้วครับเสียบเข้าไปทั้งเข่าทั้งศอก โอ้โหจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ชุดนี้ของเพชรแสนแสบ
ว่าชุดใหญ่ชุดใหญ่เลยครับมาแบบนี้ครับเพชรแสนแสบ โอ้โหโดนเข้าไปแบบนี้ศักดิ์เล็กทำยังไงฟื้นได้ยังตอนนี้เริ่มที่จะขึ้นสติกลับมาแล้วครับ
ตั้งสติแล้วรอที่จะบวกครับศักดิ์เล็ก โอ้ยเข่าของเพชรแสนแสบ จับครับล็อกคีบมามัดครับตีไปครับ ศักดิ์เล็กโอ้โหเจอเข้าไป แบบนี้เนี่ยต้องโต้ด้วยนะครับไม่โต้ไม่ได้ครับศักดิ์เล็ก อ้าวดีซ้ายคืนมาพยายามจะบวก
โอ้โห
เนี่ยฟันศอกบวกคืนครับมัด เสียบเข่าเพชรแสนแสบในโอ้ยครับ ลงไปอ้าว ลุกไวลุกไวไม่มีอะไรครับลุกไว โอ้โหเพชรแสนแสบตั้งลำได้ครับ จัดหนักจัดเต็มเลย
สถานการณ์ไม่ดีนะฮะสำหรับทางด้านของศักดิ์เล็กครับโดนเข้าไปนี่หลายขนาดเลยครับ โอ้โห จังหวะฉายจังหวะโชว์ครับเพชรแสนแสบฝ่ายน้ำเงินนี่ทั้งหันล่างทั้งลำตัว มาเป็นชุดแล้วครับ
โอ้ปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบน วันนี้เน้นๆเลยครับโดนอีกแล้วครับถอดหัวมาเอาสู้ใน ต้องสู้นะครับ เวลาเป็นไงครับยกนี้ หมดยกก่อนครับหมดยกก่อนโอ้ยพักแป๊บนึงครับ
หารชายแดนไทยนะครับที่ ทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้ครับคุณมิตรคร 20,000 บาททนายอัจฉริยะ 10,000 บาทคุณเจี๊ยบรามอินทรา 10,000 บาทมีแน่สิเสย 10,000 บาทจิมมี่วันนี้ 20,000 บาทคุณชูทางด่วน 10,000 บาทคุณหนึ่งชัยวัฒน์คุณเอกปัตตานี 10,000 บาท ทวีศักดิ์เล็ก 10,000 บาท 10,000 บาทนะครับแล้วคุณโอ๊ตอภิชาติ 20,000 บาทครับ
ครับขอบคุณครับ จากน้ำใจชาวมวยสู่ชายแดน ยกที่3แดงศักดิ์เล็กครับน้ำเงินเพชรแสนแสบ น้องเบน ลูกพี่ของแดงนี่บอกว่า เป็นไงเป็นกันครับ ต่อยให้ประทับใจที่สุดครับ เดี๋ยวนี้มาเดินบ้างครับมาเดิน เจ้าคืนบ้างครับศักดิ์เล็กเนี่ยฮะเบนก็ปรบมือให้กำลังใจครับ
ครับ
โอ้แต่วันนี้เพชรแสนแสบนี่นิ่งมากครับโอ้โหนิ่งแล้วก็เลือกเป้าอาวุธแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
ฮะ
แต่ไม่แน่นะครับยังเหลืออีก3ยกครับ
นั่นนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับ
นั่นนะสิ
เป็นไปได้
เตือนไว้ก่อนเลยเพชรแสนแสบอย่าประมาทแล้วกันนะครับ วงในตอนนี้เอาหันมาสู้ในเหมือนเดิมครับเอามาแล้วครับศักดิ์เล็ก หลังจากที่พักมาครับในช่วงของพักยก
ตี <laughs> ครับตีก็ต้องตีให้เจ็บๆแล้วก็ตีให้ท่วมเลยครับ เพชรแสนแสบก็โต้ตลอดโต้ตลอด แล้วก็เน้นเจาะยางเหมือนเดิมครับ ในก็ไล่แขนกัน
น่นะ แต่บางครั้งบางทีนี่ นักมวยชกบนเวทีนี่พี่เลี้ยงข้างล่างเวทีต้องคิดไปด้วยครับว่าจะแก้เกมให้กับนักมวยตัวเองยังไง
ครับ เนี่ยพยายามที่จะออกอาวุธหลากหลายขึ้นครับ ศักดิ์เล็ก ใน กดลงมา ต้องตีให้ท่วมเลยครับด้านล่างที่มุมแดงก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ
ครับ
ทำแล้วคู่ต่อสู้ต้องยุบต้องย่นด้วยนะครับ
นั่นแหละ โอ้โห
โอ้โห
เอาพยายามที่จะเสี่ยงหมัดเหมือนกันฮะศักดิ์เล็ก กรรมการแยกออกมา
นี่ครับแข้งขวาดีดไป เพชรแสนแสบโอ้โหโต้ด้วยขวาขวามาขวาคืนเอาละครับซ้าย
โอ้โห
เล่นขึ้นมาครับศักดิ์เล็ก เตะขวาอีกทีหนึ่งอ้าว ขยันขึ้นครับโอ้ยครับเสียหลักครับเพชรแสนแสบ <laughs>
เอาละสิเอาละสิอะไรก็ไม่แน่ครับอย่างที่เรียนทราบไปแล้วนะครับ เรื่องของหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแข้งขวาของศักดิ์เล็กมาอีกแล้ว ทำได้เริ่มได้ใจเอามา
เวลามีนะเวลามีนะ เอาแล้วครับหมดยกที่3พักแป๊บหนึ่ง
ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับยกนี้ยกที่4ครับ ปล่อยตัวออกมานี่เน้นในกันเลย ฝ่ายแดงศักดิ์เล็กฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบ
หันมาดีดแข้งแล้วก็ แทงเข่าครับศักดิ์เล็ก
โอ้โหเอาละครับ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมาอีกแล้วครับชิงจังหวะแข้งสู้กัน เดินเบียดเข้าหาครับศักดิ์เล็ก ยกที่แล้วถือว่าทำได้ดีครับจะดีต่อเนื่องหรือเปล่าว่างั้นเถอะ แหมออกแข้งได้ดีครับเพชรแสนแสบ
ครับใช้จังหวะครับ ดักโต้ใน อ้าว ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกมา เพชรแสนแสบทีบ ชิงต่างฝ่ายต่างชิงเดินนะครับ ขยับ ประสานแข้งกัน วงใน นี่ครับเข่าชนเข่าครับ โอ้โหที่มุมแดงครับ
บ้านะโอ้ทำได้นี่เฮแบบนี้ครับเป็นการให้กำลังใจจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับของนักมวย นี่ครับ แต่หลุดมานี่โดนเลยครับโดนแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง
มุมน้ำเงินก็มีแน่ครับมีแน่ก็มั่นใจครับชัยโยโหหิ้วเลยมีแน่แข้งขวางามๆครับดอกนี้ของเพชรแสนแสบ
โอ้โห ขวา
ศักดิ์เล็กอ้าวเดินอีก ในตีได้ไหม ในนี่เป็นอาวุธ เก่งของ ศักดิ์เล็กนะครับ เพชรแสนแสบแกโดนแต่แกนิ่งครับเนี่ยเก็บแล้วเก็บบังแล้วโต้บังแล้วโต้ ขยับอีกซ้ายครับซ้ายมาซ้ายคืนอ้าวขวาครับ ศักดิ์เล็ก
โอ้โห แข้งต่อแข้งดอกต่อดอกครับท่านผู้ชมครับดูให้ดีครับว่าใครทำได้ เข้าตามากกว่ากัน
อีก1 นาทียกที่4วัดไอคิวกันครับคู่นี้ ดอกต่อดอกดอกต่อดอกครับ นี่ครับ ขวามาซ้ายคืนขวาคืน
มา
ใน เข่าแรกเข่าหักพวงมาลัย
โอ้โห
โอ้โหมีลูกหักด้วยครับ
มา ผมว่ามวยคู่นี้นี่กรรมการต้องใช้สมาธิมากเป็นพิเศษนะครับในการพิจารณาออกคะแนนให้มวยคู่นี้
เนี่ยซ้ายมาซ้ายคืนทันควันครับอาวุธ เพชรแสนแสบก็ต่อยแบบรัดกุมครับ ศักดิ์เล็กก็เดินเดินทำซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหหมัดแล้วก็ซ้ายคืน โอ้ชัยโยเลยครับทางด้านมีแน่
น่าคือ
เบียดอีกขวาครับขวาบนกับขวาล่าง
เดินเข้ามาครับศักดิ์เล็กขยับขยับแบกขวามาอีกทีหนึ่ง โอ้โห หมดยกที่4ครับ
มีแน่อยู่ด้านล่างมีแน่
นั่นแหละครับ
กับทวีศักดิ์เล็กนะครับ
ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับ ในศึกเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและอธิปไตย
แดงศักดิ์เล็กน้ำเงิน เพชรแสนแสบ ยกนี้รู้เรื่องครับ จบแล้วจบเลย ไม่มีต่อเวลาครับ
นี่ครับ โอ้โหเอามายังเป็นเกมที่เรียกว่าชิงจังหวะสู้กันอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ โอ้โห มีศอกมาครับเพชรแสนแสบ
แม่ ถึงตรงนี้แล้ว เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย2 นาทีเนี่ย มีความหมายเลย
นั่นแหละครับ จะมาตีชึ่งไม่ได้นะครับตีชึ่งว่าพอแล้วพอแล้วไม่มีครับ อ้าว เดินลุยเข้าหาครับศักดิ์เล็กมาแล้ว ขวายาวขวากับซ้ายสู้กันครับชอบแบบไหน
ครับ เพชรแสนแสบนี่ไม่เดินนะครับ ใช้ การตั้งรับ เป็นฝ่ายศักดิ์เล็กครับที่เปิดเกมครับ ค่อยๆเบียดเข้าหา เนี่ยคุณทีผมทีครับ
เอาเซ่เอาเซ่คุณมีผมก็มี
ไม่มีกินเปล่าครับไม่มีครับ
โอ้โหบีบหัวใจ ต้องบอกแบบนั้นครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับว่ากรรมการจะออกแบบไหนถึงตอนนี้นี่มา
ฮะ
โอ้โห
แล้วก็คู่นี้นี่วงนอกครับ
เอาละครับ
80% ได้นะพี่แบนนะวงในน้อยมากครับ
ใช่
เนี่ย
เน้นแข้งกันส่วนใหญ่
ใช่ครับ เน้นเพลงแข้งครับ
นะวัดกันที่หน้าแข้งครับไม่มีหน้าเสือ
เพลงเข่าเพลงศอกนี่น้อยมากครับขยับเตะซ้าย โอ้โห ที่มุมมั่นใจทั้งคู่ครับตอนนี้ครับ
เอา ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับทั้งศักดิ์เล็กแล้วก็เพชรแสนแสบ
เวลายังพอมีนะเหลืออีก40
โอ้โห
วิครับ
เนี่ย
ช่วงสำคัญเลยครับ โอ้โห
ช่วงนี้จะผ่อนนิดนึงก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็ใส่กันมาตลอด
ครับ ใครหลุดใครหลวมโดนฟรีคิกนี่ มีสิทธิ์เจ๊งชัยได้เลยนะครับโอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห สมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีจริงๆ ศึกเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและอธิปไตยในค่ำคืนวันนี้ครับที่เวทีมวยลุมพินีครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคู่นี้ถูกใจแฟนมวยแน่นอน
ครับ น่าจะมีภาคต่อไปนะคู่นี้หลังจากจบไฟนี้แล้ว ครับ หมดยกสุดท้ายเอาครับรอกรรมการอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ภาพบนเวทีแฟนมวยก็ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับตลอดเกมการชก5 ยก ดูแล้วก็ให้คะแนนไปด้วยนะพี่แบนนะ
นั่นนะสิ
<laughs>
นะจะใจนี่จะตรงกับกรรมการหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหเอาละครับ กรรมการอนุกูลตามสีดำครับรับใบคะแนน จากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่ จะส่งมอบให้กับอาจารย์ธนงพุ่มพนิษฐ์ครับ ประธานเทคนิคของลุมพินี เอาละครับเดี๋ยวได้รู้กัน ลุกขึ้นมาแล้วครับ ตัดสินให้
And your winner from the blue corner ขุนพลเอิร์ธ
ฝ่า ย
ส.สมหมาย